สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องแมวจรนอนกระบี่ เรากลับมาพบกันวันนี้ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ หลายวันมานี้ที่กระบี่ก็มีสภาพอากาศแปรปรวนนะคะ มีทั้งอากาศเย็นแล้วก็มีฝนตก มีแดดร้อน จึงทำให้ตัวมายเองมีอาการป่วย แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะคะ และน้องแมวทั้ง 17 ชีวิต ส่วนใหญ่ก็กลับมาสภาพ 100% ค่ะ ก็จะมีบางตัวบ้างที่กลับมาจามแล้วก็มีน้ำมูกนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าไม่น่าวิตกเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้มีหลายบ้านที่เลี้ยงแมวจรหมาจรก็ยังคงตกงานอยู่ อย่างไรก็ฝากทุกท่าน หากพอมีกำลังก็ได้ช่วยเหลือ อย่างเช่นบ้านของป้ายุพินจังหวัดปทุมธานีนะคะ มีแมวทั้งหมด 38 ชีวิต แล้วก็ป่วยจากไป 2 แล้วนะคะ ตอนนี้มี 1 ตัวที่กำลังต้องการรักษา แต่ว่าคุณป้าไม่มีกำลังทรัพย์นะคะ ถ้าใครที่ฟังอยู่ แล้วพอมีกำลังที่จะช่วยเหลือ ไม้ก็ขอฝากด้วยละกันนะคะ สำหรับคุณป้ายุพินค่ะ ขอบคุณครอบครัวแม่แช่มใจดี ได้อุดหนุนหมวกไป และก็ใส่ไปเที่ยว ได้ถ่ายรูปมาให้เราชมด้วย ขอบคุณมากๆที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีได้ส่งมอบอาหารไปถึงบ้านแมวจรหมาจรจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ โดยบริเวณนั้นใกล้เคียงมีหลายหลังคาเรือนเลยทีเดียวนะคะ ที่มีแมวจรหมาจรเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งคุณสมพิษได้รับอาหารไปก็นำไปแจกจ่ายตามบ้านต่างๆนะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณความมีน้ำใจการแบ่งปันของคุณสมพิษด้วย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ถ้าท่านใดประสงค์อยากจะช่วยเหลือไม้ได้ขึ้นที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับจากจังหวัดอุตรดิตถ์ภาคเหนือตอนล่างนะคะ เรามาอยู่ที่ภาคกลางจังหวัดสมุทรสาคร แมวจร 30 ชีวิตบ้านป้าสุภาพเขียวคำ ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างกรงแมวค่ะ
บวมนั่งวีลแชร์ไม่ได้ขายของตลาดปิด ขายของไม่ได้ช่วงโควิด ดูช่างทำกรงให้แมวนะคะ ได้แผ่นเรียบหนึ่งด้านแล้ว ขาดหลังคา ทรายหิน และ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่ร่วมสมทบทุนสร้างกรงแมวจรสมุทรสาคร
แผ่นเรียบอีก 3ด้านนะคะ
ตอนนี้ก็ยังขาดหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ ถ้ายังไงท่านใดที่ประสงค์จะช่วยเหลือบ้านแมวจรสมุทรสาคร 30 ชีวิตของป้าสุภาพ ไม้ได้ขึ้นที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งคุณซาเองเขาจะเป็นคนที่ตอบคำถามและก็ดูแลณจุดนั้น จนกว่างานจะแล้วเสร็จค่ะ เห็นว่าจะอยู่ช่วยดูแลเพราะว่าได้หยุดช่วงปีใหม่ ต้องขอขอบคุณครอบครัวคุณซามากๆเลยนะคะ
ปูน10ลูก เพื่อเทพื้นทำบ้านแมวนะคะ กรงแมว ตอนนี้ช่างได้ติดแผ่นเรียบแล้วนะคะ ฝานี่จะใช้แผ่นเรียบเขายังแต่หลังคาแผ่นเรียบอีก3ด้าน
ขอบคุณทุกการช่วยเหลือบ้านแมวจรสมุทรสาคร 30 ชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ยังขาดกำลังทรัพย์อยู่บางส่วน สำหรับท่านใดที่ประสงค์ช่วยเหลือไม้ได้ขึ้นเบอร์โทรศัพท์โดยตรงที่คุณซา ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ และขอเทิดทูนความเสียสละของทุกท่านที่มีต่อน้องแมวจรหมาจรและสัตว์ต่างๆ เช่นเคย ไม้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรงไว้เรากลับมาพบกัน EP หน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ